สวัสดีคุณผู้ชมช่อง The Yoice Official ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็นะฮะเปิดตัวให้เล่นกันเป็นเกมเต็มนะครับอย่างเป็นทางการแล้วนะสำหรับ NARAKA Bladepoint นะครับเกม Battle Royale เน้นการต่อสู้แบบวิทยายุทธระยะประชิดนะที่ผมว่าน่าจะทำออกมาได้ดีที่สุดในแนวนี้ปัจจุบันตอนนี้แล้วนะครับผมและเมื่อมันออกมาเป็นเกมเต็มๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวพร้อมกับแนะนำระบบการเล่นเบื้องต้นให้ได้ชมกันนะใครที่กำลังมองหารีวิวเกมนี้หรืออยากรู้ว่า gameplay เป็นยังไงคุ้มไหมที่จะซื้อในราคา 499 บาทครับก็มารับชมกันได้เลยครับ NARAKA Bladepoint นะครับเป็นเกม Battle Royale นะแบบ team up 3 คนนะครับหรือคุณจะโซโล่เดี่ยวก็ได้เช่นกันนะครับมีโหมดโซโล่แยกให้นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยก็จะใช้วิธีการเริ่มเกมคล้ายๆกับ Battle Royale ยุคใหม่นั่นคือเราไม่จำเป็นจะต้องกระโดดลงจากเครื่องส่งตัวเหมือนเกมอื่นๆแล้วนะฮะแต่จะสามารถเลือกจุดเกิดได้ทันทีตอนเริ่มเกมพื้นที่ในเกมเนี่ยจะถูกสุ่มขึ้นมาให้เราเลือกเล่นสังเกตว่าเราจะไม่ได้เล่นทั้ง map นะผมมันจะมีพื้นที่สว่างๆทั้งหมดนั่นก็คือพื้นที่เล่นของเกมรอบนั้นนะก่อนที่จะมีวงบีบเข้ามาอีกทีหนึ่งตอนเล่นจริงนะผมเราสามารถเลือกเกิดใกล้เพื่อนก็ได้หรือจุดเดียวกันกับเพื่อนเลยก็ได้ครับส่วนกรอบสีแดงๆเนี่ยนั่นก็คือจุดที่เป็นศัตรูในเกมนั้นๆเนี่ยของเราลงนะครับถ้าเป็นเลข3ก็คือเขาเกิดกัน3คนเลยตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นเลข6ก็คือจะลงกัน6คนหรือว่าจะมี2ปาร์ตี้ตรงนั้นก็จะนัวๆมั่วๆหน่อยนะไอเทมอาวุธชุดเกราะยาอะไรพวกนี้อาจจะไม่พอใช้ก็วางแผนในการเล่นให้ดีนะครับว่าใครจะลงตรงไหนแล้วก็หาของยังไงนะครับผม มากันที่ gameplay การเล่นหลักกันบ้างนะนี่คือเกม Battle Royale เน้นการต่อสู้ระยะประชิดนะครับแต่มันก็มีอาวุธโจมตีไกลให้เราได้เลือกเล่นกันด้วยนะในส่วนของอาวุธระยะประชิดเนี่ยนะครับมันจะมีทั้งพวกดาบใหญ่นะฮะดาบยาวมีดสั้นหอกนะก็แต่ละอาวุธก็จะมีการโจมตีที่ แตกต่างรูปแบบกันไปนะมี combo เป็นของตัวเองมีท่าโจมตีแบบของตัวเองนะซึ่งอาจจะต้องเรียนรู้กันหน่อยนะสำหรับคนที่เป็นมาเล่นใหม่นะครับ ส่วนอาวุธระยะไกลนะครับก็ถือว่าเด็ดพอสมควรเลยอย่านึกว่าพวกจอมยุทธเนี่ยเขาใช้อาวุธไกลกันไม่เป็นนะมันจะมีทั้งธนูนะครับหน้าไม้นะครับปืนสั้นปืนยาวปืนใหญ่ปืนไฟคือมีเยอะเลยครับแล้วก็มันมีอยู่ปืนหนึ่งที่มันเรียกว่าปืน swarm ผมไม่รู้จะเรียกภาษาไทยว่าอะไรนะมันเป็นปืนที่เราสามารถกดชาร์จนะครับแล้วก็พอชาร์จถึงจุดที่เราต้องการกดปล่อยปุ๊บมันจะยิงบาซูก้าบุ้ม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 ออกไปคือแบบโอ้โหไอคนโดนนี่วิ่งหนีแทบไม่ทันนะครับใครที่มีโอกาสเก็บมาใช้ก็ลองยิงดูนะและเกมนี้เนี่ยมันก็จะไม่ใช่การคลิกโจมตีฟันแบบมั่วๆนะแล้วจะชนะได้นะครับถ้าเป็นช่วงมือใหม่เนี่ยสามารถแบบฟันมั่วๆไปเดี๋ยวมันก็ตายสามารถทำได้ครับ แต่เกมนี้เนี่ยมันจะมีระบบการโจมตีทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะครับแบบแรกก็คือ Common Attack นะครับหรือว่าการคลิกซ้ายคลิกขวานะฟันโจมตีทั่วไปก็ใครที่เล่นมาแล้วก็จะรู้อยู่นะคลิกซ้ายเนี่ยจะเป็นแนวนอนนะครับส่วนคลิกขวาจะเป็นการโจมตีแบบแนวตั้งนะมันจะมี2แนวแนวตั้งแนวนอนก็เป็นการโจมตีทั่วไปนะฟันแบบนี้เลยนะตามที่ได้เห็น แบบต่อมานะครับคือแบบ Focus Strike นะครับหรือก็คือการกดคลิกเมาส์ซ้ายเมาส์ขวาค้างนะครับมันจะเป็นการโจมตีแบบว่าทะลุการโจมตีแบบ Common Attack ได้นะครับเห็นไหมสังเกตว่าศัตรูที่โจมตีแบบทั่วไปเนี่ยพอโดนชาร์จโจมตีเนี่ยเราก็จะแบบสวนกลับไปได้ แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับ damage จากการโจมตีของศัตรูอยู่นะครับแล้วก็แบบสุดท้ายคือแบบ Counter Strike นะครับซึ่งเอาไว้counter กลับของการโจมตีแบบ Focus Strike ทีหนึ่งการโจมตีแบบ Counter Strike เนี่ยจะเป็นการเหมือนกับการ parry ในพวกเกม Souls ครับก็คือพอเขาแบบ Blue Focus กดค้างมาปุ๊บปึ้งเรียบร้อยนะครับศัตรูก็จะกระเด็นถอยกลับไปแบบนี้นะซึ่งไออะไรแบบนี้เนี่ยการโจมตีทั้งสามแบบเนี่ยพอถึงเวลาเล่นจริงปุ๊บเนี่ยมันจะต้องมีบ้างแหละที่เราจะหลงลืมว่าเอ้ยเราต้องกดอะไรถึงจะป้องกันหรือจะสวนกลับไอ้พวกนี้ได้ ก็อาศัยประสบการณ์ในการเล่นนะครับว่า ยิ่งเราเล่นบ่อยขึ้นก็จะรู้ว่าเราควรจะใช้การโจมตีแบบไหน หรือว่าเดาทางศัตรูให้ออกนั่นเองนะเป็นการเล่นที่ต้องใช้ทักษะพอสมควรเลยสำหรับ NARAKA Bladepoint นะครับผม อีกหนึ่งไอเทมเด่นเลยนะครับประจำเกม NARAKA Bladepoint นะก็คือไอเทมที่มีชื่อว่า Grappling Hook นะครับผมซึ่งเป็นฟีเจอร์ชูโรงของเกมนี้เลยนะครับสังเกตว่าในตัวอย่างนะครับใน trailer gameplay ต่างๆเนี่ยเขาก็จะเอามาใช้ให้ได้ดูกันนะเพราะว่ามันจะทำให้เรามีลูกเล่นในการพลิกแพลงการโจมตีนะครับการหลบหนีที่หลากหลายกว่านะครับแล้วก็ยังใช้ขึ้นที่สูงได้แบบสบายๆอีกด้วย คือปกติแล้วในเกมนี้เนี่ยเราจะสามารถปีนป่ายได้อย่างอิสระนะครับไม่มี stamina มาคอยขัดขวางเราจะปีนตึกสูง ปีนหิน ปีนภูเขาได้แค่ไหนก็ได้ แต่ไอการมี grappling hook เนี่ยมันจะช่วยได้สุดยอดมากๆนะคือเราคลิกปุ๊บมันตัวละครจะพุ่งฟิวเข้าไปยังจุดที่เราล็อกเอาไว้เลยนะครับผม นอกจากนั้นเนี่ยมันยังสามารถใช้ ยิง hook ใส่ศัตรูแล้วก็พุ่งเข้าไปโจมตีด้วยความรวดเร็วได้อีกด้วยนะ โดยรวมแล้วเนี่ยก็เป็นไอเทมที่ควรจะมีติดตัวไว้ตลอดนะครับสำหรับ NARAKA Bladepoint นะ grappling hook ก็จะสามารถหาได้จากตามพื้นทั่วไปนะครับเราสามารถพกมันได้ 6 ชิ้นต่อ 1 ช่องเก็บของนะครับ ก็บริหารช่องเก็บของกันให้ดีๆนะครับผม สำหรับอาวุธนะครับทั้งอาวุธระยะประชิดแล้วก็อาวุธระยะไกลเนี่ยในระหว่างที่เล่นหรือว่าทำ damage ใส่ศัตรูเนี่ยตัวอาวุธเนี่ยจะมีค่า durability หรือว่าค่าความคงทนของมันอยู่ด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันพังขึ้นมานะครับเราก็จะต้องซ่อมมันนะครับด้วยการใช้ไอเทมที่ชื่อว่า weapon chest นะครับซึ่งจะเป็นกล่องซ่อมอาวุธนะเราสามารถพกมันได้ 2 กล่องต่อ 1 ช่องเก็บของของเรานะครับ ที่ต้องมีติดตัวไว้คือเพราะถ้าเกิดว่าค่าความคงทนของอาวุธมันลดลงจนพังจนเหลือศูนย์เนี่ยอาวุธอันนั้นจะใช้ไม่ได้นะครับผมแล้วมันจะไปดึงอาวุธรองที่เรามีอยู่มาใช้แทน แล้วถ้าเกิดว่าพังหมด 2 อันก็คืองามไส้แน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาสู้จบ1 fight เนี่ยปกติเกมอื่นก็จะเติมเลือดเติมเกราะใช่ไหมแต่เกมนี้จะมีมาอย่างคือการดูว่าอาวุธเราใกล้พังหรือยังถ้าพังก็อย่าลืมกดซ่อมด้วยนะครับจะได้ไม่งามไส้ใน fight ต่อๆไปนะครับ ในด้านของระบบอื่นๆนะผมอธิบายแบบสั้นๆ เข้าใจง่ายๆที่สุดเลยนะ ผมว่ามันคือ Apex Legends ฉบับจอมยุทธและตีระยะประชิดนะ เพราะว่าถ้าหากคุณสังเกตดีๆเนี่ย UX UI Interface นะครับมันจะมีความคล้ายคลึงกับระบบของ Apex Legends ทุกอย่างเลยครับ ทั้งเกรดสีของอาวุธนะฮะ ชุดเกราะนะครับผมที่แบ่งเป็นสีขาว สีฟ้า สีม่วง สีทองนะครับ ช่องเก็บของการใช้ยานะครับมันคือสูตรเดียวกับ Apex Legends เลยนั่นคือ ยาเล็กนะครับจะพกได้ 4 อันนะครับ ยาใหญ่พกได้ 2 อันนะครับ แต่เหมือนว่าเกมนี้เนี่ยจะไม่มีไอเทมที่ฟื้นทีเดียวแบบ Phoenix Kit ใน Apex Legends นะ แถมยาใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้เติมให้เต็มด้วยนะครับผม เท่าที่ผมลองใช้ตอน
Now, lovely weapon,
รีเกราะสีม่วงนะครับคือไอยาใหญ่
instead of rust,
1 อันจะฟื้นได้ ประมาณ 50% นะครับ
you shall bathe in blood.
ก็ลองดูว่าอนาคตอาจจะมีไอเทมที่ฟื้นทีเดียวเพิ่มเข้ามา แต่ว่าผมว่า หลาย ๆ อย่างอ่ะมันคือ Apex Legends ฉบับจอมยุทธเลยอ่ะมันมีวิ่งสไลด์มันมีอะไร คือแบบใครที่เล่น Apex Legends มาจะไม่ค่อยงงหน้าไอเทมครับศึกษาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เข้าใจละนะครับผม อีกระบบหนึ่งนะครับก็คือระบบร้านขายไอเทมนะครับในเกมนี้เนี่ยตอนที่เราฟาร์มอยู่ตามจุดต่างๆเนี่ยมันจะมีหน่วยเงินที่ชื่อว่า Tidal Coins ตกอยู่นะครับเวลาฆ่าผู้เล่นแล้วไอเงินเนี่ยก็จะ drop มาด้วยเหมือนกันไอ้เงินเนี้ยสามารถซื้อของได้ที่ร้านค้านะโดยมันจะเป็นสัญลักษณ์อยู่ภายใน map นะแล้วก็ยังมีสุ่มเกิดขึ้นมาเองในระหว่างการเล่นด้วย ภายในร้านค้านะก็จะมีพวกอาวุธชุดเกราะเกรดสูงๆนะครับหรือว่าจะเป็นไอเทมแบบขยายกระเป๋า ขยายช่องเก็บของนะครับขยายที่ถืออาวุธนะครับผม ก็ไอ้พวกอาวุธหรือชุดเกราะเนี่ยมันจะมีแค่ชิ้นเดียวนะดังนั้นใครอยากได้ก็ต้องไปแย่งกันเอาเองนะครับหรือว่า ส่วนพวกอัปเกรดเนี่ยสามารถซื้อได้เรื่อยๆแต่ราคาก็จะสูงหน่อยนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาฟาร์มนอกจากพวกอาวุธยาแล้วก็อย่าลืมหาเงินด้วยนะครับผมแต่ปกติแล้วเนี่ย Tidal Coins มันจะ เข้าตัวเองเลยเวลาสมมติเราวิ่งไปชนของปุ๊บเงินมันจะเด้งเข้ามาในตัวเองเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะใช้เงินด้วยนะบางคนผมเล่นมาเนี่ยผมเจอแบบว่าเอ้ยโอ้โหฟาร์มเงินเป็นหมื่นนะแต่ว่าไม่ได้ซื้อของไม่ได้ใช้เลย ก็น่าจะไม่รู้ว่ามันมีระบบนี้อยู่นะครับก็ใครที่สังเกตดูดีครับถ้าเกิดเงินเนี่ยมันจะอยู่ใต้ชื่อตัวละครเราใต้หลอดตัวละครเราถ้าเงินเยอะปุ๊บเนี่ยก็อย่าลืมไปซื้อของด้วยเพื่อที่จะได้เล่นสะดวกขึ้นนั่นเอง อ่ะทีนี้นะครับมาว่ากันที่ตัวละครกันบ้างนะตอนนี้เนี่ยเกมเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบแล้วก็จะมีตัวละครมาทั้งหมด 7 ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็จะแต่ละตัวเนี่ยจะมี skill มาให้คนละ 2 skill นะครับซึ่งมันสามารถอัปเกรดไปได้อีกนะเมื่อเลเวลถึงแล้วก็ใช้เงินปลดล็อกนะครับแล้วก็จะมีตัวละครใหม่นะครับตัวหนึ่งอย่างโยโตฮิเมะนั่นเองนะ
Viper Ning, the Crimson Knight.
ครับอันนี้ก็
Let me be your blade.
คนที่ซื้อเกมนะครับก็น่าจะได้ฟรีกันทุกคนนะครับ ผู้เล่นจะอัปเกรด skill นะครับแล้วก็ท่าไม้ตายใหม่ๆได้นะเมื่อเงินถึงนะครับแต่แต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็สามารถดู ในหน้ารายละเอียดกันได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยทำวิดีโอแนะนำตัวละครทุกตัวเอาไว้แล้วนะครับ สามารถไปย้อนหลังดูกันได้นะครับ ผมทำไว้เป็น playlist เลยนะครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่าตัวนี้ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง จะเหลือก็แค่โยโตฮิเมะนะครับที่ผมยังไม่ทำ เพราะว่ามันเพิ่งมานะ
Let me be your blade.
เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวต่อจากวิดีโอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะได้ทำแนะนำการเล่นโยโตฮิเมะมาให้ได้ดูกันนะครับผม แน่นอนครับเกม Battle Royale เกมนี้นะก็มีระบบยอดนิยมอย่างระบบ rune มาด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เขาจะเรียกว่า Talent นะครับ แล้วก็ Glyph Board นะครับ ก็จะคล้ายๆกับระบบ rune นะครับ ซึ่งมันจะปลดล็อกได้ตอนเลเวล 6 นะครับ แต่ละ rune ก็จะมีความสามารถต่างกันไปนะครับ เช่นเพิ่มเงินที่ได้ต่อ 10 วินาทีนะครับ ค่า Energy Recharge เร็วขึ้นนะครับ หรือว่าอัตราการหลบหลีกใช้ Stamina น้อยลง เดี๋ยวอันนี้เนี่ยผมทำวิดีโอเอาไว้แล้วตั้งแต่ช่วง beta รอบแรกก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใน description เพื่อย้อนกลับไปศึกษาระบบนี้กันได้นะครับ ระบบนี้เคยทำไปแล้วนะครับ มาเอาใจสายแฟชั่นกันบ้างนะผมต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยสายแฟชั่นจะอยู่ยากนิดนึงนะเพราะว่า skin ในเกมนี้มันสวยจริงๆนะเท่าที่ผมลองเปิดดูมาเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้เป็น default ที่เกมให้มานะครับอันนี้เป็น skin ระดับสีฟ้าก็จะมีการแบบเปลี่ยนสีเพิ่มลวดลายนิดหน่อยนะครับนี่อ่ะเห็นไหมแต่มันก็ดูดีนะดูสวยในความเป็นจีนๆนะ สีม่วงเนี่ยจะเริ่มอลังการขึ้นมาแล้วเริ่มแบบมีสัตว์มีทองมีนู่นมีนี่นะครับแต่ไอ้สีส้มสีทองเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับเท่มากๆคือใครที่แบบอ่อนไหวต่อแฟชั่นอ่ะแบบว่าเอ้ยไม่ได้ว่าเห็นสวยแล้วกูต้องซื้อถึงมันจะไม่ได้บวกอะไรก็ตามเนี่ยเกมนี้คุณเล่นยากมากคุณจะเสียเงินกับการซื้อ skin นะครับเดี๋ยวผมไปดูพวกอย่างธนูอย่างนี้นะให้ดูธนูครับ นี่ฮะแม่งโคตรเท่ครับคืออันเนี้ยเรื่องความสวยงามก็อาจจะเป็นแล้วแต่คนบางคนอาจจะชอบเรียบๆไงแต่บางคนอาจจะชอบอลังการอย่างเงี้ยมันใส่แล้วมันดูทรงพลังอ่ะดูดิโหแดง ฉูดฉาดนะฮะ อาวุธประชิดเองก็ไม่น้อยหน้านะอย่างอันนี้ผมได้มาผมเปิดกล่องได้มานะครับ Winter Undertow นะเป็นอาวุธประเภทดาบยาวนะครับมันดูดิมันแบบอลังการอ่ะแบบใส่แล้วแบบดูทรงพลังแบบเหมือนกูจะตีคนอื่นแรงขึ้นแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่เห็นไหมครับเนี่ยให้ดูดาบใหญ่อันนึงอันนี้ดาบใหญ่จะมีสีแดงเลยดูคุณดูแบบเนี้ยสมมติถ้าเกิดขายเนี่ยคุณไม่คิดจะซื้อเหรออลังการขนาดนี้นะดังนั้นผมบอกเลยครับใครเล่นเกมนี้นะแบบเฮ้ยกูฆ่าไม่เก่งว่ะแต่กูชอบแต่งหล่อแต่งสวยสายแฟชั่นคุณอยู่เกมนี้ยากมากครับคุณเสียเงินแน่นอนนะครับผม แล้วก็ขาดไม่ได้นะครับกับระบบที่เกมยุคนี้ต้องมีนะครับกับ Battle Pass นะครับอันนี้ก็มีเช่นกันNARAKA Bladepoint นะครับมีทั้งหมด110เลเวลนะครับก็เท่ากับ Apex Legends เป๊ะๆเลยนะครับก็คือเลเวล100เนี่ยก็จะเป็น skin ไม่100มันจะเป็นสูงสุดมันจะได้สูงสุดที่110เลยนะครับนี่ก็จะเป็น skin ของหลวงพี่นะครับแบบโอ้โหสีทองโดดเด่นแต่ว่าใครที่ซื้อตั้งแต่เลเวล1เลยนะครับมันจะได้เป็น skin เหมือนกัน skin สีทองเหมือนกันของตัวละครหญิงตัวนี้นะครับผมจำชื่อไม่ได้ดูดิสวยมากสวยมาก skin ผมบอกเลยเกมเนี้ยใครสายแฟชั่นอยู่ยากจริง skin สวยมากนะครับ ระบบ Battle Pass ก็ซีซั่นแรกจะหมดในอีก80วันข้างหน้าหรือเกือบ3เดือนนะครับวิธีการเก็บก็ง่ายๆครับทำ quest ประจำวันเนี่ย week 1 week 2 week 3ใช่เลยครับคือเมนู interface เนี่ย Apex Legends ชัดๆครับระบบมันเนี่ยนะใครเล่น Apex มาผมว่าเล่นเกมนี้ไม่ยากครับสามารถเข้าใจได้ง่ายๆเลยแป๊บเดียวนะครับ อ่ะหากให้ผมพูดจากใจจริงนะ NARAKA Bladepoint ขายในราคา 499 บาทนะเป็นแพ็กเกจต่ำสุดสำหรับคนที่ไม่สนกล่องสุ่ม skin หรือแฟชั่นต่างๆแต่ไม่น่า <laughs> ใครที่เห็นแฟชั่นเมื่อกี้อาจจะอยากซื้อแบบกล่องสุ่มมาสุ่มเล่นกันได้นะนะครับแลกกับ gameplay นะครับ content ระบบการเล่นผมถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะไม่น่าเกลียดนะครับอีกอย่างตอนนี้เนี่ย Battle Royale มันก็เต็มไปด้วยแบบการยิงปืนใช่ไหมเดิมๆอันนี้เนี่ยเน้นอาวุธระยะประชิดฟาดฟันต่อสู้เองนะครับแล้วก็ตอนนี้ตัวเกมเปิดจริงแล้วนะครับ footage ที่คุณดูมาตลอดวิดีโอนี้เป็น footage ที่ผมเล่นแล้วอัดมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็สังเกตได้ว่าไม่ค่อยมีการกระตุกการ lag สักเท่าไหร่นะครับอันนี้เครื่องผมปรับไว้ที่ระดับ medium หมดเลยนะครับเหมือนตัวเกมเนี่ยผ่านการ optimize มาดีมากๆนะไม่ค่อยจะเจอปัญหาสักเท่าไหร่ส่วนใครที่เจอก็อาจจะต้องทำใจนิดหนึ่งเพราะว่านะ คอมพิวเตอร์นะครับเป็นอุปกรณ์ที่แบบสเปคหลากหลายนะฮะก็น่าจะต้องเจอบ้างแหละแต่ส่วนตัวผมไม่เจอนะครับผมอ่ะใครที่กำลังมองหาเกม Battle Royale นะที่มีคุณภาพนะฮะเน้นการต่อสู้ระยะประชิดนะครับก็ลองซื้อมาเล่นกันได้นะบน PC Steam นะครับเห็นเขาว่าจะลงคอนโซลในช่วงสิ้นปีนี้ด้วยนะครับก็ รอดูกันได้กับ NARAKA Bladepoint ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน แต่ตอนนี้เนี่ยคนเล่นเยอะมากนะ เท่าที่ผมเช็คล่าสุดคือ 50,000 กว่าคนละเยอะจริงนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้วิดีโอรีวิว NARAKA Bladepoint ของผมก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากใครที่ดูแล้วชื่นชอบวิดีโอของผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากผลงานตัวต่อๆไปของช่อง The Yoi Official เอาไว้ด้วยนะครับผม ก็ feedback ที่ทุกคน เสนอเข้ามานะครับ เช่นแบบพูดให้ช้าลงหรือแบบว่าลองแปลภาษาอังกฤษดีกว่านี้ไหมผมก็จะนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้นต่อๆไป ก็ขอบคุณคนที่ติดตามผลงานกันมาด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปเล่นก่อนนะครับ สวัสดีครับผม